มากันที่พี่ใหม่เจริญปุระนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ลุกขึ้นมาช่วยสังคม โดยการส่งน้ำแร่แบรนด์ของตัวเองเนี่ยนะครับจำนวน 18,000 ขวดหรือประมาณ 1,400 แพ็คนะครับชุด PPE กระจายส่งให้กับโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามทั้งหมด 6 แห่ง อาทินะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเอราวัณ 1 สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางบอน โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนม.ธรรมศาสตร์รังสิต โรงพยาบาลสนามการท่าเรือคลองเตย ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอก เพื่อใช้เป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยโควิด -19 และบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นอกจากนี้เจ้าตัวเองขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
อยากจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่จะได้ส่งมอบพลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นางพยาบาล แล้วผู้ป่วยโควิดอะค่ะก็รู้สึกว่ามันน่าเศร้าใจแล้วเราเองในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันช่วยเหลืออะไรได้ใหม่ก็อยากจะช่วยเต็มที่อะค่ะ ก็รู้สึกอิ่มใจนะคะ รู้สึกภูมิใจอิ่มใจเพราะว่าใหม่ในฐานะที่ก็เป็นคนของประชาชน อยากจะช่วยเหลือเพราะว่าเราอยู่บ้านอะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้เขาได้อะจะออกไปเจอหรือจะไปส่งพลังใจมันก็ไม่ใช่ที่ก็อะไรที่ทำได้ก็ช่วยคนละไม้คนละมือค่ะ ในสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าใหม่ก็อาจจะระดมพรรคพวกเพื่อนฝูงอีกจะช่วยจะเป็น แมสหรือชุด PPE หรือแม้กระทั่งข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอาหารสำเร็จ เพราะใหม่เชื่อว่าทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแล้วเหนื่อยมากๆด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งก็อยากจะช่วยเหลืออะไรได้สังคมเราก็อยากจะช่วยเหลือค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ